มากินนี่แหละลูกหลานนำมาถวายเพิ่งแม่สมพรหลายผู้หลายคนเพิ่นฝาก
ค่ะ
อืม
รวมบุญนำเด้อปู่เด้อให้เพิ่นโศกเพิ่นลาภเพิ่นโศกเพิ่นหมาน นี่แหละเป็นข้าวปลาอาหาร เราให้ไก่ตูข้าวเหนียว
ครับผม
ซุปบักเขือมื้อนี้หนึ่งปลา
โอ้ซุปมะเขือ
อืม
ลวกผักผู้น่ะหลายอย่างเบี้ยกินรสืปู
อ ม
ข้างไก่ต้มเนาะปลาเนาะ
อัญเชิญ อัญเชิญนะปู่เด้ออวยพรให้ลูกหลานให้มีโศกมีลาภมีโศกมีหมานกินละ
อืม
กินแล้วเว้าให้แม่นๆเด้อปู่เด้อ
อ่าอย่าปิดอย่าบังลูกหลานเด้อปูเนาะ
เออกินแล้วเว้าให้แม่นๆอืม
นะครับเนาะอ่าจะ
อย่าปิดอย่าบังลูกหลาน
อืม อย่ากักไว้
นั่นล่ะ แตงมาเมื่อแตงให้เมื่อบาทนี่
อืม
ครับ
ปู่เป็นตาแซ่บหลายบาด เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นมาบ่ได้เพิ่นก็ร่วม
ค่ะ
เพิ่นก็ฝากมาเพิ่นก็โทรมาว่า
โอ้
ครับผม
เออให้จัดให้เด้อแม่
มาสั่งไว้
อ
ครูโอนื
ม
เงินมาส่วนนี้ถวายปู่ส่วนนี้ซื้อกับข้าวเอาข้าวปลาอาหารให้ปู่เด้อว่าซั่นว่าเอา
ครับ
ครับผม
บักพร้าวหมู่นั่นแหละแม่ครูก็จัดเตรียมให้หมดเลย
เนียนเพิ่นก็ ฝากว่าทางผมนำเนียงเนี่ย <laughs> หลายทาง
เออฝากเรื่อง
อืม
ครับ
น้ำเอกน้ำ
ครับผม
ค่ะ
เป็นแนวกินเป็นอาหารให้แน่จังนะ
จ้ะของ
ครับผม
เออจัดเตรียมเลยเด้อค่ะเด้อจัดเตรียม
ครับ ครับ
อืม
ครับเป็นเราเป็นหยัง
เมนูมีคู่มือเมนูปู <laughs> อยากกิน
อื ม
แม่เราง่ายแม่คู่กับเลี้ยงซุมือเนาะค่ะเนาะ
<laughs> จัดเราเขาสี่สิบดีกรีให้ได้ด้วยว่าซั่น
ค่ะเลี้ยงคู่มือนั่นแหละค่ะเพราะว่าจัดบางเที่ยบางที่ช่องก็อาจ
อืม
ต้องก็บ่ได้มาไทย
สิบ่ได้มาทายทำเนาะหาเที่ยก็ช่วงเช้าจัง
แมนบางเทื่อก็บ่ได้ทายครับผม
แต่แม่
ซี่นะ
ครับผม
คู่เขาจัดอยู่แล้ว
ถ้าก็ได้จัดคือเก่าค่ะเพิ่นฝาก
อืม
ครับ
มาก็ต้องจัดเด้อค่ะเด้อได้รับสุผู้สุ
อืม
อืม
คนนั่นล่ะ
ครับ
ปู่กับประทานพรให้ลูกให้หลานสุผู้สุคนนั่นล่ะอืม
ครับผม
แต่เราจะคุยกับปู่เนาะ
อ่าครับผมอ่า
ครับผมครับ
บ่รบกวนนะ
แตงโม
ไปไว้นั่นเด้อได้รับ
เออมาถึงแล้วมาถึงแล้วนะคะ
มาถึงแล้วครับ
คุณยังนี่
อินทผลัมครับผม
คุณยังนะเบื้องในมันหันเด้อ
อืม ดูใกล้ๆหน่อยสิคะ
ส่งมาคือบ้านเลขที่
จากคุณอะไรครับ
ที่เรา
อืม
เอาเดี๋ยวละผู้ทรง
โอ้
หาบ่ละเห็นบ่ละผู้ทรง
มีแต่
ครับ
มีแต่คน
ผู้สวยๆค่ะ
โอ้วิไลค่ะนี่วิไลอุบุพันธ์บ่
ครับ คุณวิไลนะครับเนาะ
เป็นทักมาทางไล่อยู่
ครับผม
ครับ
จ้าเบิ่งให้แน่จ้าคุณถวายปู่ให้เด้อ
ครับถวายปู่ให้แนงแห่งยานพระท่านพระสัน
พัสดุมา
ค่ะมาถึง
ที่
มา
ห้าเจ็ดศูนย์อีกแล้วค่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์
ถูกต้องส่งถูกต้องมาถึงปูแล้ว
ส่งมาถูกต้อง
ครับผม
เดี๋ยวเจ๊วันจะเอาขึ้น
เพราะมันส่งผิดบ้านเลขที่ได้พี่น้องส่งมาถือ
ครับ
สดค่ะ
ครับ
มีดอกไม้มาที่ดูบน หอปูเดี๋ยวค่อยไปชมตอนปูว่าอันนี้เจ๊วันกำลังจัดเตรียม ใบให้คุณพรนะคะเจ๊วันผ่านทางมาเองนะ
ค่ะ
ไก่ทุกท่านทุกคนอินทผลัมก็ขึ้นให้ปูแล้ว ทางเสี่ยเอกน้ำ
ครับ เป็นอาหารไหนปูแน่
ไก่ยักตัวเสี่ยเอกไก่กี่ตัว
ห้าหรือเปล่า
ไก่หนึ่งสองสามสี่สี่นี่หา
เห็นดิอีกทางหนึ่งมันบ่
โอ้ยห้าไก่ห้าตัว
อาเถอะ
อินทผลัมสดๆส่งด่วน
จงด่วน
อ่า
อันนี้เดี๋ยวบ่อ่านซื้อมาจากไทยอันนี้ก็เลยเนาะเย็บเนาะ
ไล่ไล่ซื้อเลยไล่
มันอ่านมันมันอ่านบ่ไหวดอกทายเอา
เอฟซีมันหลาย
ว่าเพิ่นเฮ็ด
ครับผม
ใช่ให้เป็นอ่ะเจ็บ
เออหนึ่งแน่หนึ่งแน่
พูดอันนี้
อันหนึ่งทั้ง
ตรงนี้
นี่ครับเลยอ่านบ่ไหวครับมันหลาย
เห็นไหม
อันหน้าแรกเพิ่นบ่ขึ้นนะ
หน้าแรกเบาขึ้น
เออ เรียก
<laughs> มันหลายเนาะครับ
หนึ่งเด้อ
เด้อ หนึ่งเด้อ เรื่องเด้อก็บ่ฟังเฮา
ไล่ซื้อนะครับด้วย หน้าที่หนึ่งหน้าที่สองอยู่ไหนบ้าง
คิดกันดีแล้วเจ็บรายชื่อเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดรายละเอียดเตียนนั่นล่ะให้เพิ่นอ่านเบิ่ง
เพิ่นอัน แต่เพิ่นเพิ่นพิมพ์
ครับผม
เพิ่นสิ
รายชื่อผู้ใด
แคปหน้าจอเด้อครับเด้อบ่ได้อ่านมันมันหลาย
หมดเนื้อเตี้ยนะ แล้วเพิ่นเฮ็ดรายชื่อมาไว้ขึ้นให้ปู่พอดีล่ะ
จ้า บางคนผู้ละหาที่กันแล้วก็ร่วมกันมา
เออ
เขาก็มาขึ้นสวยงาม
ครับ
อ่ะมันให้แม่ผู้เป็นผู้รับ
ครับ
อืม
ตัวผม อ่านดอกไม้
นั่นล่ะเอาเอง
ครับผม
เอาบัดนี้ของ นี่ก็รายชื่อ รายชื่อ เอฟ ซี เพิ่นฝากร่วมบุญมานำทางช่องของเอกติ
ครับ
จ้าในกลุ่ม
นี่ล่ะเด้อในกลุ่มในกลุ่มว่าซั่นแหมใน
แล้วก็หน้าสองนำครับ
ในกลุ่มว่านเนาะ
กลุ่มนี่ล่ะ ค่ะนี่ล่ะรายชื่อนี่ล่ะค่ะ
ครับผม
เอ้ผู้น้อยใส่น้ำแตงโมเพิ่นฝากเจ๊
เจ๊แตงโมมา
ครับ
แตงโมมานำเออ
เจ๊แตงโม
เดี๋ยวไล่ซื้อมาพี่บัดนี้
ฝากน้ำเอกก็มีได้แต่ว่าถ้าเรามีเวลาเขียนอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือเป็นคิวเป็นคิวไปเป็นว่า
ครับผม
จ้า
<laughs> มัน
ไปเที่ยวเป็นรอบ
จ้า
มันหลาย <laughs> ครับผม
เอง
นี่ของแม่แตงโม
ไม่แตงโมมัน
ของเจ๊แตงโมเนี่ย
แตงโมด้วย
แตงโมครับผม
ถามเจ๊แตงโมเจ๊แตงโมมื้อนี้จักเหรียญบ่มื้อนี้บ่จ้ามีแต่คนฝากร่วมบุญเนาะ
<laughs>
คน
อัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
อยากร่วมทำบุญ
เก็บตกเนี่ย
งวดนี้แหละ
เออเดี๋ยวรอรอเก็บตกไปเรื่อยๆผู้ลางคนเพิ่นก็สั่งอยู่เพิ่นก็สั่งนำแม่
เก็บตก
ครับผม
ครูก็มี
นี่หมดเลย
นี่ล่ะผู้ลางคนเพิ่นก็อยากร่วมบุญนำเนาะ
นั่น
อืม อ่าบัดนี้แม่ครูก็ อันนี้คือได้รับแล้วเด้อค่ะเด้ออันนี้รายชื่อนี่ล่ะรายชื่อรายเสียงเรียงนามที่เพิ่นร่วมทำบุญมานำค่ะถึงมือแม่ครูแล้วค่ะได้รับแล้วเด้อค่ะอันนี้ก็คือของ
ครับรายชื่อ ครับผม ครับ อาจจะบ่ได้อ่านนะครับ มันหลาย
เอ่อคือของคุณแม่แตงโม
<laughs> ครับ
เจ๊แตงโมย่าแม่
อ่า
คือยังสิคือเพลงมันแม่ครูแต่งแน่อย่าเอิ้นแม่เขาสิเครียด
เจ๊
<laughs>
คนบ่ยอมเฒ่าเนาะ
แตงโม
ครับ
บ่ให้เอิ้นแม่นี่เจ๊แตงโมได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ฝากมาร่วมบุญนำกัน
ครับผม
แม่ครูก็สาธุสาธุสาธุขออนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อด้วยบุญกุศลเนาะด้วยบุญบารมีปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตานี่ล่ะค่ะ
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นรวมมานำกันเนาะค่ะเนาะนี่รวม รวมกันมาผู้ละเล็กละน้อยจนเงินเป็นก้อนจนได้สร้างพญานาคได้สร้าง หอระฆังให้ว่าซอยกันบูรณะวัดว่าอารามไปแล้วก็สิได้สร้าง ประตูโค้งให้ให้ทางวัดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ใจเย็นๆรอสักก่อนให้งวดนี้ผ่านพ้นไปสักก่อนเด้ออวยพรให้เอฟ
ครับ
ซี สุผู้สุคนร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงผ่านพ้นโรคโควิดให้ผ่านให้พ้นไปเนาะค่ะเนาะสุผู้สุคนสา
ครับ สาธุครับ
มีสุขมีหมานมีสุขมีลาภ